ไปกันครับ วันนี้แนะนำ ร้านอาหารเราจะมาจดข้าวแรงลำๆกันที่นี่นะครับ โดย
นี่นะครับ
ไผบายเคียงภูบายชิปไบนี่ครับ ฟ้า ไปเลยครับเดินเข้าไปในร้านครับ ฟ้าบฟ้าบฟ้าบ โอ้ย มองไปทางซ้าย มองมาทางขวา มีสวนหย่อมเล็กๆมีน้ำพุเล็กๆ หาทางเข้า นี่นะครับ ป้ายเมียบ้านเคียงภู Welcome นี่ต้อนรับ Open 11 โมงเช้า ถึง14 ทุ่มเมื่อคืนนะครับ และปิดทุกวันที่ 16 17 ของทุกเดือนตัว ดูเบอร์ไว้ก่อนครับเนี่ยบ้านเคียงภูบิสโตรบายชิ นี่เบอร์โทร จะเป็นต้องกระจกครับเพราะว่ายุงจะเยอะเหลือเกินขณะนี้ยุงยังแบบ เต็มกระจกเลยนะครับ เปิดเข้าไปดีกว่ารีบเปิดเข้าไป ฟ้าบครับสวัสดีครับ เปิดเข้ามารีบปิด ฟืบ นี่ เข้ามาโอ้โห มีเมนูเยอะแยะหยิบเมนูไปหนึ่งอันเพื่อไปถ่ายวิดีโอนะครับ ร้านจะแบบนี้นะครับเล็กๆนะครับเป็นบ้านเปิดที่มันตกแต่งสำหรับ ทำร้านอาหารนะครับ มีโต๊ะแบบ6ที่นั่ง4ที่นั่ง ครับข้างในเป็นแอร์นะครับ นี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้ อันนี้4ที่นั่งนะครับนี่ยุ่งเลยลูกเอาเลย แล้วเราก็วางเมนูลงปึ๊บ <laughs> มาแล้วครับตอนนี้อาหารที่เราสั่งไว้นะครับเมนูแรกเสิร์ฟด้วย
ไก่ทอดซอสมะนาวค่ะ
ไก่ทอดซอสมะนาว ขอแสงหน่อยสิบางย่าเพิ่มแสงฉายไฟหน่อย
ไข่ทอดค่ะ
และเมนูโปรดตรงนี้ก็คือ ไข่ครอบถ่ายข้างล่างไม่ต้องมาถ่ายข้างบน
ถ่ายข้างล่างมันเห็นไหมเป็นเงาเห็นไหม
อันต่อไป นี่คือ
โจรค่ะ
น้ำพริกโจร ครับแล้วต่อไป <laughs> ข้าว
เครื่องดื่มเป็นน้ำเปล่านะคะจ้า
ครับ นี่คือน้ำพริกโจรนะครับชมหน้าของน้ำพริกโจร เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้างในน้ำพริกโจรจะประกอบด้วยอะไร นะครับแต่เราเห็น
หลายอย่างมากหลายอย่างมาก
ข้างนอกแล้วมีผักสดมีไข่ต้ม
อีกมีอีก
และเมนูตรงนี้เองที่ว่าเป็น signature ของทางร้านบ้านเคียงภูของเราก็คือ ไข่ครอบนั่นเองนะครับดูหน้าตาไข่ครอบครับ แบบนี้นะครับมีน้ำจิ้มนะครับมีผักนะครับ โอ้ยพูดไปก็น้ำลายปุ๊ไปนะครับ นี่นะครับ มีผัก กับน้ำพริกนะครับ นี่นะครับนี่คือ ยุงนะครับยุงครับ และที่ตามมา อีกหนึ่งเมนูนั่นก็คือแกงคั่วหอยขม ร้อนๆ
นี่ปลาจาระเม็ดดำค่ะ
ครับ และ เมนูสุดท้ายที่เสิร์ฟมาในวันนี้ก็คือ ปลา
จระเม็ดดำ
จระเม็ดดำ นี่เขาเรียกว่าทอดเกลือนะครับ
แม่ค่ะ
ปลาจระเม็ดดำทอดเกลือนะครับ ขออนุญาตกินทั้งหางมาเลยนะลูกนะ นี่ สวยงาม ตระการตาแป๊บนะครับขอไฟอยู่ที่เดิมก่อนนะครับ
นี่ไงเซียว
ไหนควักออกมาสิไข่ครอบ
ก็ควักออกมานี่
ของบ้านเคียงภู พับออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ ไหนดูนี่ดูสิ แกงคั่วหอยขม คำนี้ก็จะอร่อยน่าดูนะจ๊ะเอาสิจ๊ะ เป็นไงคะรสชาติ
อร่อยมาก
อร่อยมากเหรอโอ้โหดูควักออกมาดิ เต็มเต็ม
มันมืดนะตรงนี้
เต็มเต็ม คำแรกให้ดูหน่อยสิ
มันก็เลย
ไข่ครอบบ้านเคียงภู ใส่น้ำจิ้มเข้าไปหน่อย ใส่น้ำจิ้มเข้าไปหน่อย คำแรก
โอ้ยอร่อยมาก
อันนี้ก็ ไม่สนใจอะไรเลย
ไข่ ไข่ซอสมะนาว
ไก่ซอสมะนาวอย่างเดียว
อืม
อร่อยไหม
พี่เจต้องชมครับอร่อยไหมครับลูก
มารสชาติไข่ทอดเป็นยังไงบ้าง
อร่อยมาก
ชิมดิลูกป้าพี่ปัง
โอเค เดี๋ยวพ่อก็จะ
มันเหมือนไข่ต้มมาแหละแบบไข่แดงอย่างเดียวอะแต่มัน
ลอง จาระเม็ด
พี่ปัง
จะแบบ
ทอดเกลือ
ลองอันที่
เค็มๆหน่อย
ดู
หนูตักอะแบ่งให้น้อง
และเดี๋ยวก็จะตามด้วยน้ำพริกโจรนะครับผักเพียบเลย ครับขอกินก่อนนะครับผม และเมนูตบท้าย คืออิ่มละแต่ว่าอยากจะชิม ถือว่าเป็นเมนูเด็ดเป็น signature ของร้านนั่นก็คือสปาเกตตี้ปูอ่องนะครับเป็นการนำสปาเกตตี้สไตล์ฝรั่งบ้านนอกบางนามาผสมผสานครับ เมืองล้านนาเฮานะครับก็เลยกลายเป็นสปาเกตตี้ปูอ่องนะครับห้องด้วยใบปูนกมาห้องใบปูนก ตั้งแต่ห้องใบแค อากาศห้องอย่างใบชะพู
อืม
นี่นะครับสปาเกตตี้ปูอ่องนะครับมีที่นี้ที่เดียวนะครับ
โอ๊ยมันไม่ชัดปังปังเดี๋ยวแป๊บนึง
ร้าน บ้านเคียงภู นี่ เดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับ
ไปแป๊บนึง
อัปเดตเพลงใหม่ รู้ข่าวก่อนใคร กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้นะครับ